สวัสดีค่ะทุกคนสำหรับวันนี้นะคะ ก็ยินดีต้อนรับทุกคนค่ะเข้าสู่ช่อง Alochar Channel ค่ะ ค่ะก็สำหรับวันนี้นะคะ ทุกคนพอจะมาบอกวิธีนะคะ ในการสมัคร Shopee Affiliate กันค่ะทุกคนว่าเพื่อนๆนะคะ จะต้องกดอะไรบ้างนะคะ แล้วก็ไปที่ไหนบ้างค่ะทุกคน โดยพอขอบอกก่อนนะคะ ว่าตัว Affiliate นะคะคืออะไรนะคะ ตัว Affiliate เนี่ยมันคือการที่เรานะคะเอาลิงก์สินค้านะคะ ไปแปะตามสินค้าที่เราโปรโมทหรือว่าสินค้าที่เรารีวิวของเพื่อนๆแล้วถ้ามีคนนะคะมากดสั่งซื้อผ่านลิงก์เราเนี่ยเรานะคะก็จะได้รับมาเป็นค่าคอมมิชชั่นนั่นเองค่ะ ซึ่งต้องบอกเลยว่าตอนนี้นะคะคือฮิตกันมากๆเลยนะคะ ในการทำ Shopee Affiliate ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะวันนี้เนี่ยพอจะมาบอกวิธีในการสมัครกันค่ะทุกคนว่าจะต้องทำอะไรกันบ้างนะ ซึ่งพอนะคะมีการทิ้งลิงก์ไว้ที่ด้านล่างแล้วนะคะ เพื่อนๆสามารถกดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะ แล้วก็ไปโผล่หน้าตาการสมัครแบบเดียวกันได้เลยค่ะ ไปดูกันได้เลย อันดับแรกนะคะเพื่อนๆให้เราเนี่ยเข้าแอปพลิเคชัน Shopee ได้เลยนะคะ ก็คือเข้ามาที่หน้า Shopee หลักแบบนี้เนาะหลังจากนั้นนะคะ ให้เราไปกดคำว่าฉันค่ะ แล้วก็ไปที่ร้านค้าของฉันค่ะทุกคนพอเรากดร้านค้าของฉันแล้วนะคะ เพื่อนๆจะมาโผล่สู่หน้านี้เนาะให้เรานะคะกดว่า Seller Program ตรงนี้นั่นเองนะคะ หลังจากนั้นค่ะเขาจะมี Shopee นะคะ Social นะคะ Partner อยู่เนาะก็ให้เราเนี่ยกดเข้าไปได้เลยนะคะอ่ะโอเคค่ะพอเรากดเมื่อสักครู่นี้แล้วนะคะ เพื่อนๆก็จะมาโผล่สู่หน้านี้เลยนะ ให้เราเนี่ยเลื่อนลงไปเลยค่ะ เขาจะมีเขียนว่าสมัครเข้าร่วมโปรแกรมง่ายๆ ผ่านมือถือของท่านนะคะ กดตรงนี้เข้าไปได้เลยค่ะ เพื่อที่เราเนี่ยจะเข้าไปสมัครนั่นเองค่ะเพื่อนๆพอเราเข้ามาแล้วนะคะ มันจะมีคำว่าสมัครเข้าร่วมโปรแกรมค่ะ ให้เรากดคำว่าสมัครเข้าร่วมโปรแกรมไปได้เลยนะครับ หลังจากนั้นนะคะ เพื่อนๆเขาเนี่ยก็จะให้เราใส่ข้อมูลต่างๆ ค่ะ ทุกคนคะสิ่งสำคัญนะคือเขาบอกว่าการที่เราจะสมัครตัวนี้นะ กรุณาสมัครเป็นร้านค้าของ Shopee ก่อนนะคะ ก่อนที่จะสมัครเข้าตัวโปรแกรมนี้นะแปลว่าใครที่จะทำ Affiliate นะคะจำเป็นจะต้องเปิดร้านค้าใน Shopee ก่อนนะคะ ทุกคนนะ ทีนี้นะคะเราก็ใส่ข้อมูลไปได้เลยนะคะ อีเมลค่ะ ใส่เบอร์นะคะ มือถือของท่านที่สามารถติดต่อได้เนาะอันนี้เราก็ใส่เบอร์เบอร์มือถือของเราไปนะคะ อันนี้พอขออนุญาตเบอร์ข้อมูลนะคะ ทีนี้ต่อไปค่ะทุกคนเขาบอกว่าโปรดเลือกประเภทนะคะ จดทะเบียนข้อมูลของท่านค่ะ ว่าเราเนี่ยจะเออว่าเราเนี่ยเป็นบุคคลธรรมดานะคะ หรือว่าเป็นนิติบุคคลค่ะ โดยทั่วไปนะคะ บุคคลธรรมดาก็คือจะเป็นบุคคลธรรมดาเนาะแล้วก็โปรดเลือกประเภทนะคะ การจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มนะคะ เราจดหรือเปล่านะคะ จดแวตนะ ถ้าไม่ได้จดก็แจ้งไม่ได้จดไปนะคะโปรดใส่คำนำหน้าชื่อค่ะทุกคนมันก็ให้เราใส่ชื่อไปนะ เขาบอกว่าห้ามพิมพ์เว้นวรรคโดยเด็ดขาดนะคะ โอเคค่ะทุกคนพอเราใส่ชื่อนามสกุลเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เรามาใส่ที่อยู่กันต่อเลยค่ะ แล้วเขาก็จะให้เรานะคะ ใส่บัตรประชาชนด้วยนะคะ ทุกคนก็ใส่บัตรประชาชนไปได้เลยท่านขายสินค้าออนไลน์เป็นอาชีพหลักหรือเสริมนะคะ อันนี้สามารถตอบไปได้เลยนะคะ อันนี้นะคะทุกคนเขาจะมีให้เราเนี่ยระบุเป็นพวกช่องทาง Social Media ของเราด้วยนะคะ ว่าเออเราอ่ะจะเอาสินค้าจาก Shopee เนี่ยที่เราสมัครนะคะไปโปรโมทที่ไหนอะไรประมาณนี้นะคะ ทุกคนอันนี้เราก็คัดลอกลิงก์ร้านค้าของเรานะคะ หรือว่าคัดลอกเพจอะไรของเราอ่ะที่เราเอาไปโปรโมทนะคะ มาใส่ในช่องนี้ได้เลยนะ โอเค พอเราไปคัดลอกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อนๆก็ให้เราเนี่ยใส่ลิงก์เพจของเราไปได้เลยนะครับ พอเราใส่ลิงก์เพจแล้วนะคะ เขาก็จะมีคำถามค่ะ แบบว่าร้านค้าของท่านมี Social Media อะไรบ้างนะคะ ซึ่งอันนี้เราสามารถตอบได้หลากหลายช่องทางเลยนะคะว่าเฮ้ยเรามีช่องทางที่ไหนบ้างอะไรอย่างนี้นะครับอ่ะแล้วก็ท่านรู้จักโปรแกรมอันนี้จากที่ไหนนะคะเพื่อนๆอันนี้เราก็ระบุไปได้นะครับ แล้วก็อันต่อไปค่ะทุกคนเขาบอกว่าให้เราเนี่ยอ่านแล้วก็ทำความเข้าใจนะคะ เกี่ยวกับพวกกฎระเบียบของตัว Shopee ด้วยนะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะ อันนี้เพื่อนๆสามารถอ่านได้เลยนะคะ เราเนี่ยจะสามารถใช้ลิงก์ Affiliate ได้นะคะ ภายหลังจากที่กรอกแบบฟอร์มแล้วประมาณ หนึ่งถึงสอง วันนะ หลังจากนั้นเราก็จะสามารถทำได้ค่ะ แล้วเราเนี่ยก็จะได้รับเป็น password นะคะ ผ่านทางอีเมลด้วยนะคะ ภายใน วันถัดไปนั่นเองนะครับ แล้วก็จะสามารถล็อกอินใช้งานนะคะ ตัวนี้ได้อะจากการได้รับตัว password ที่เขาส่งให้เรามาทางอีเมลนั่นเองนะคะ แล้วก็จะได้รับข่าวสารข่าวสารทาง Shopee เนี่ยผ่านตัว ไลน์ ก็ได้นะคะ หรือว่าจะเป็น Facebook ของ Shopee ก็ได้นะคะ อันนี้เราเข้าไปดูได้เนาะ อันนี้นะคะก็ให้เราเนี่ยกดติ๊กไปค่ะเพื่อนๆ ถ้าเราแบบเออเข้าใจอ่านเข้าใจตามกฎเขาแล้วก็ติ๊กไปได้เลยนะ หลังจากนั้นนะคะเราก็กดข้าพเจ้ายืนยันนะคะ ในการที่จะสมัครโปรแกรมตัวนี้นั่นเองนะคะ แล้วเราก็กดคำว่า submit ได้เลยค่ะเพื่อนๆ พอเรากด submit แล้วนะคะ เขาก็จะบอกแบบนี้ค่ะ ท่านกรอกแบบฟอร์มสมัครโปรแกรมเข้ามาสำเร็จแล้วนะคะ ก็คือขอบคุณสำหรับการกรอกข้อมูลนะคะ ก็จะได้รับนะคะเป็นอีเมลแจ้งนะ แล้วก็รหัสผ่านนะคะ เพื่อเข้าใช้เว็บเว็บไซต์ของตัวของเขานะคะ ภายใน หนึ่งถึงสอง วันนั่นเองนะคะ อันนี้นะคะเราก็รอนั่นเองค่ะเพื่อนๆ หลังจากนั้นนะคะ พอเราได้ข้อมูลอะไรมาตามที่เขาบอกเรียบร้อยแล้วนะคะ เราเนี่ยก็จะสามารถนำสินค้าเออนำตัวลิงก์ของเรานะคะ ไปโปรโมทผ่านช่องทางต่างๆ ได้ แล้วก็สามารถรับค่าคอมมิชชั่นเป็นผลตอบแทนนะคะ กลับมาให้เราได้ด้วยนั่นเองค่ะ โอเคค่ะทุกคนวิธีการก็ง่ายๆแบบนี้เลยนะคะสำหรับใครที่อยากสมัครตามอย่าลืมไปที่ลิงก์ด้านล่างกันนะครับอ่ะวันนี้ไปแล้วค่ะทุกคนบ๊ายบาย